เฮ้ย อะไร กรี๊ดทำไม
ทำไมไวเบอร์รี่ปลาของน้องมาอยู่ในอ่างอ่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าเกิดอะไรขึ้น ไหนไวท์เบอร์รี่อยู่ไหนอะไรคือไวท์เบอร์รี่
ปลาตัวนี้ไงไวเบอร์รี่มันชื่อว่าไวเบอร์รี่จำได้
อ๋อปลาตัวนี้นี่เอง คือมันมีเรื่องมีซอนสโนอ่ะมันพัดโหลแก้วของปลาตัวนี้ร่วงมาแตกเต็มไปหมดเลย
หรอไหนอะ
คุณแม่เก็บแล้วนี่เดี๋ยวคุณแม่เอาให้ดูนะแตกเต็มไปหมดเลยมิซอนอย่าจับอย่าคะมันอันตรายของแตกห้ามจับคุณแม่ก็เลยย้ายปลามาเอาไว้ในนี้แต่คุณแม่ไม่รู้ชื่อมันน้องซันตั้งชื่อว่าอะไรคะเนี่ย
ไวเบอร์รี่
โอ้ยชื่อน่ารักจังเลย เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปหาโหลให้ใหม่ให้กับปลาดีไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อโหลกันเลยนะ
นี
ไปเล่ ยนะ อ้าวมีซอนคะ เป็นอะไรทำไมทำหน้าเศร้าๆแปลกๆ
นี่ทำไมปลาไปอยู่ในอ่างอ่ะ
หาโหลไม่ได้สักที แต่ว่าตอนนี้เราหาโหลได้แล้วนะ
อยู่ไหนอะ
นี่ไงคุณแม่เตรียมมาให้มีซอนแล้วมาดูเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 เลยไปงั้นเดี๋ยวเราเอาปลามาใส่โหลของเราดีไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันย้ายปลากันก่อนนะเติมน้ำก่อนเลยโอ้ยดูน้ำเต็มเลยพอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ไปงั้นเอาโหลไปไว้ก่อนโหลไปไว้ก่อนเฮ้ยโอ้ยมันหนักมากแม่ว่าน้ำมันเยอะไปนะเนี่ยเทออกก่อนเทออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปวางไว้ก่อนดีกว่าเนาะ โอ้โห นี่ไว้ตรงนี้กันเลยนะคะเอ้ยจะเข้าไปในอ่างทำอะไรอย่าเหยียบปลาหรอก น้องจะทำอะไร จะไปว่ายน้ำกับปลาเหรอ
จะ
<laughs> อ่ะ ระวังนะ ระวังนะ เฮ้ย มันตอดขามีซันแล้ว เอาแล้วมันงงเลยเอ๊ะอะไรตุยตุย อะไรตุยตุย <laughs> มันคิดอย่างนี้แน่ๆเลยอะอะไรตุยตุยมันแอบหนีไปแล้ว ว้าย มันหนีอะมันเหม็นเท้าน้องเปล่า แม่ช่วยมัน เอานี้เท้าด้วยนะโอ้ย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  อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อย่าเหยียบนะอยู่เฉยนะอย่าเหยียบนะ
ก็อยากไปแล้ว
เอาละเอาละเอาละเอ้ยมันลอดนิ้วมาแล้วเอ้ยมาแล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยปลาสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเลย
อ่ะน้องซันแบกเอ้ยเอ้าโอ้มันร่วงเลย เอ้ยเอ้ย ไปอย่าไป เอ้ยเบาๆเบาๆ อุ้ย อุ้ยมันกระโดดไวมากอุ้ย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 น้องซอน เร็ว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 น้องซอนเร็วโหลอยู่ไหนโหลอยู่ไหนโหลอยู่ไหน เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยไม่ของรับ
โอ้ โอ้ มาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะให้ปลาอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะเอาโหลไปวางที่ไหนคะ
เอาไว้ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมันก็ทำหล่นอีกรอกสโนน่ะ ซอนงั้นเดี๋ยวเราไปเอาที่ให้อาหารปลาที่มิซอนซื้อมาแล้วก็มาให้อาหารปลาดีไหม
ปอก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  ปอกปอกปอก
นี่ปลานะไม่ใช่หมาลองบล็อก แล้วอะไรที่ให้อาหารปลาอยู่ไหนคะ
นี่ไง
โอ้เป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย
แม่นะปามปะปามปะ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 
ระวัง เดี๋ยวมันกระเด็น น่ากลัวมากน้องซอนหยิบว้ายไม่ได้
ดีนะ
เอาหยิบให้ปลาสิหยิบให้ปลา หยิบให้ปลาหน่อย ปิดฟ้าปิดฟ้าอย่าหกเดี๋ยวหก
มันสวยเหมือนกันนะ
ฮะ
มันสวยดีนะ
จริงเหรอ
มันมีปลาตัวหนึ่งขายอันละ50
ทำไมแพงจังอ่ะ
ไม่ 80 จ้ะไม่ใช่80มันสวย
เหรอ
ไม่รู้ไหมสวย
แล้วยังไงน้องซอนไม่เอามาคะ
น้องว่าตัวนี้สวยกว่าน้องชอบ
อ๋อโอเค งั้นสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวของน้องมิซอนก็เปลี่ยนที่อยู่ให้ปลาเรียบร้อยแล้วงั้นก็เดี๋ยววันข้างหน้าเราจะมีการทำกิจกรรมอย่างอื่นอีก
ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและปลาตัวนี้ก็คือชื่อว่า ไวท์เบอร์รี่นะ บ๊ายบาย